กลางทะเลใต้ ท่ามกลางสายลมเย็น เคล้ากลิ่นอายอิสลาม มีสิ่งหนึ่งที่โบยบินอยู่เหนือผิวน้ำ เรือกอและ หรือนางฟ้าทะเลใต้ เรือกอและเป็นเอกลักษณ์ของท้องทะเลแถบชายแดนใต้ มีลวดลายสีสันสดใส และรูปร่างหน้าตาที่ไม่เหมือนใคร เรือกอและไม่ได้เป็นแค่ยานพาหนะ แต่คือจิตวิญญาณแห่งศิลป์ แกะสลักด้วยฝีมือ บรรจงวาดลวดลายด้วยความเชื่อและวัฒนธรรม ลายเส้นที่สวยงามไม่ใช่แค่ศิลปะ แต่คือศรัทธาที่สื่อถึงวัฒนธรรมไทยอิสลามและจีน พร้อมด้วยวิถีมลายู และการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างกลมกลืน ด้วยความเป็นเอกลักษณ์ของเรือกอและ เป็นที่ติดตาตรึงใจของทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่หลงใหลกันอย่างมาก เคยสงสัยหรือไม่ว่าเหตุใดเรือกอและถึงจะต้องมีสีสันแบบนี้ ลวดลายนี้ และทำไมจะต้องมีเฉพาะแถบชายแดนใต้ของเราเท่านั้น เนื่องจากนราธิวาสเป็นจังหวัดที่ติดทะเล เรือกอและจึงมีบทบาทสำคัญในการดำเนินชีวิตของคนในพื้นที่ นราธิวาสเป็นจังหวัดที่มีป่าที่อุดมสมบูรณ์ มีท้องทะเลให้สร้างอาชีพ จึงกลายเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นำไม้จากป่าเขามาเสริมสร้างและต่อเรือขึ้นมา เริ่มต้นจากการเลือกไม้ ไม้หลักที่ใช้คือ ไม้ตะเคียน ไม้เคี่ยมหรือไม้ยาง การวางกระดูกงู หรือแกนกลางของเรือที่ขึ้นโครงด้วยไม้แผ่นอย่างประณีต ใช้เทคนิคด้วยการเข้าเดือยแทนการใช้ตะปู ซึ่งเป็นภูมิปัญญาโบราณที่ช่วยให้เรือยืดหยุ่นไม่แตกร้าว เมื่อเรือเป็นรูปร่างแล้วขั้นตอนสำคัญคือการยางชันหรือเคลือบไม้ เพื่อป้องกันน้ำเข้าและรักษาเนื้อไม้ให้ทนแดดทนเกลือทะเล ตามด้วยการวาดลาย ลวดลายมีทั้งที่เป็นแบบไทย มลายู และจีน ส่วนใหญ่สร้างสรรค์โดยจิตรกรพื้นบ้าน ตรงหัวเรือมักจะทำเป็นรูปหัวพญานาคหรือเหรา แต่ส่วนใหญ่มักทำเป็นรูปนกในตำนาน เช่น นกกาเกาะสุรอ หรือหัวนกบูรงซีงอ คงจะได้คำตอบกันแล้วใช่หรือไม่ว่าเหตุใดเรือกอและถึงจะต้องมีสีสันแบบนี้ ลวดลายนี้ เพราะในสายตาของชาวใต้หรือคนนราธิวาส เรือกอและไม่ใช่แค่เครื่องมือทำกิน แต่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีชีวิต มีจิตวิญญาณ สื่อถึงเรื่องราวและบอกเล่าวิถีชีวิตของชาวใต้ ผ่านลวดลายบนเรือกอและนั่นเอง แต่ความงามนี้กำลังจางหายไปพร้อมกาลเวลา เหลือเพียงไม่กี่ลำที่ยังลอยเหนือทะเล เหลือเพียงไม่กี่มือที่ยังแต่งแต้มลายไม้ อนาคตของนางฟ้าทะเลใต้อยู่ในมือของคนรุ่นใหม่ หากพวกเขายังเห็นค่า ความงามนี้จะไม่มีวันหายไปจากท้องทะเล เรือกอและไม่ใช่แค่เรือ แต่คือความงามที่ล่องลอยอยู่ในวัฒนธรรม ความทรงจำ และหัวใจของทะเลใต้